Hello, good afternoon.
พูดแปลว่าดี
<laughs> อ้าวทักทายเนาะ
After
Good afternoon. Hello. ตอบว่าไงบัด
Yes. Up.
<laughs> ฝรั่งซื่น เจ้าสิเฮ็ดหยัง
Up. เที่ยวมา
เจ้าสิเฮ็ดหยัง
เที่ยวมากินมาก้าร
โอ โอ้ยเจริญสุข
เอ้ยเจริญสุขทุกข์ไม่มี
นอนตื่น นอนตื่นแล้วกินหมากติ
กินหมากต่อเลย
ใกล้สิหมดยัง
โอ้ย
มี
ใกล้
วัสดุไว้ มีแนวหยังใกล้สิหมด
โอ้ยบ่ท่านใกล้จักแนว
โอ้
คนละสิ้นเดือนพอที่
หมากพร้อม
พร้อม
พลูพร้อม
พร้อม
ไอ้เปลือกแกงคูน
ฝึกเพียงคุณก็พร้อม
โอ้เหลือหลายอยู่บ่
ได้อยู่
สิพาไปถ่ายอีกวะ
โอ้ยไปทาก็ไปนะมัน
<laughs>
เอามาไว้ดีกว่า
อยากไปชมวัดอีกอยู่บ่
ว่าอยากอยู่เนี่ยเว้ย
โอ้
วัดต่างๆน่าไปศึกษา หาข้อมูล
มันสิมีวัดพระเจ้าพระนเรศวร วัดท่าใหม่พระนเรศวรเนี่ย เพิ่นผ่านมา ตีเชียงใหม่
โอ
มาสร้าง้ไว้อยู่หั่น ไปว่าสิพาไปเบิ่ง
ไป
<laughs> ฮะ ฝากกดไลค์ใช่ไหม มันอยากไปกันเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้แน่เด้อ
นั่น